ในยุคที่การทุจริตคอร์รัปชันนั้น เรียกว่าเป็นปัญหาที่ท้าทายสำหรับโลกใบนี้และสังคมไทยนะครับ การสร้างวัฒนธรรมแห่งความโปร่งใสและธรรมาภิบาลที่ดี หรือตัว G ที่เรารู้จักกันใน governance ของ อี เอส จี นั้นถือเป็นกุญแจสำคัญครับในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับ และนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรายการคนพันธุ์ G by ESG Universe ครับ มารู้จักกับผู้นำองค์กรต้นแบบที่ไม่ได้เพียงพูดถึงแค่คำว่าโปร่งใสเท่านั้น แต่ท่านยังลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ ดร.รักษ์มีแนวคิดยังไงครับกับคำว่าคนพันธุ์ G
อันแรกมันเป็นเรื่องของการสร้าง mindset ที่ถูกต้องที่เราเรียกว่าสามทำเนาะคุณต้องพร้อมที่จะทำดีโดยที่ไม่ต้องมีสายตาที่ไหนจับจ้องมา
ครับ
อันที่สองคือการทำถูก อันสุดท้ายคือต้องทำสุดนะครับ การที่คุณพร้อมที่จะไปมากกว่าสิ่งที่อยู่ใน เค พี ไอ หรือสมุดพกคุณ แล้วเมื่อคุณทำสามทำเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะได้มาในห้ามิติ โลก ชุมชน
ครับ
ลูกค้า องค์กร แล้วก็ตัวพนักงานเอง แล้วก็องค์กรเราเนี่ยเราเอา เค พี ไอ องค์กร หรือว่าหมุดหมายขององค์กรเนี่ยเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นตั้งแต่แม่บ้านนะครับไปจนถึงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยมี
ครับ
เค พี ไอ ผูกขาก็คือ performance ขององค์กร ถ้าองค์กรสามารถชนะศึกนี้ได้เนี่ยชัยชนะนี้เป็นของพวกคุณทุกคนในองค์กร ตั้งแต่คนตัวเล็กสุดไปจนถึงคนตัวใหญ่สุด